ข้าวกันเถอะ
ยังไม่หิว มันหิวแล้ว มันหิวอีกแล้ว
Let's fight together.
กินบ่อยไงเด็กคนท้อง น้ำหนักขึ้นเร็วก็ไม่ดีน้ำหนักขึ้นเร็วหมอก็จับตรวจเบาหวาน
It is showtime.
ขึ้นบนหรือลงล่าง
อ๋อการเล่นเจ้าของ
ขึ้นบนก็ได้ ขึ้นบนก็ได้
จะขึ้นบนหรือลงล่าง
ขึ้นบนค่ะ
ขึ้นบน เบื่อมันจะมีแบบ shot feel นิดนึงเวลาขึ้นบน
ตรงไหนบ้านใหญ่เหมือนเดิมเหรอ
ลงไหน
15 ตัว
มันใหญ่15 ตัวลงมันใหญ่
เออบ้านใหญ่เลยเขาออกข้างหมดแล้ว
มัน
เขาออกข้างหมดแล้ว ผมลงปีกซ้าย
โอ้ยหลุดรอบโอ้ยผมหลุดรอบ
ไหนวะอุ้ย
Watch out!
ตรงนี้ตรงนี้กล่อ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 งนี้เลย
Watch out! Watch out!
ว้าย
กล่องนี้เลยเฮ้ยแม่งยังตึง อะไรวะ
คนไม่เยอะแต่
Watch out!
ตรงนี้นะ
ลงไหน สุดซอยเหรอ เอารถไปดิ
อ้าวแล้วไม่มีใครซ้ำเราด้วย
ไม่มีคนสนใจ
ฮัลโหลเพื่อน มึงตี้เดียวกันหมดเลยเหรอมึงไม่มีใครซ้ำกูเลยเนี่ย ไอ้กูให้หมอนี่ซ้ำก็ได้ นี่นี่ เอ้า
เคนจิ น่าจะตีเดียวกันนะที่เขาควาย
มึงก็วิ่งผ่านกูไปสองตัวสามตัวเนาะ มันก็วิ่งผ่านผมไปสองตัวสามตัว
แม่ลูกรักGM อีกแล้ว ยูซี่เพื่อนรัก
อ้าวแล้วรอบนี้ลงมาไม่มีม้า อีบ้าเออ ทุกรอบม้าทิ้งไว้ให้สองตัวสามตัว
นี่ของเบนมีสองตัวสามตัว
เออเพราะผมไม่มีสักตัวเลยเนี่ยบ้า
ฮะ
ขนาดยายังให้ยาพัน เออ
เป็นก่อนกินข้าวกัน
กินแล้วได้ข้าวต้มแล้วกินเลยกินเลยได้ข้าวต้มแล้ว
กินเลยจ้า
พี่ก๊อฟกินแล้วพี่ก๊อฟได้ยอดข้าวแล้ว
สวบแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ได้กุญแจครับ
เปิดสิได้กุญแจก็เปิดสิ
ได้กุญแจครับ ม่านค้างอยู่กับพี่ออสครับเดี๋ยวต้องไปหาพี่ออสไปไหมเธอ
ไม่รู้ดิ
ทำกับข้าวเองนะ
ไปไหมจ๊ะที่รักไปไหมจ๊ะ ที่รักไปไหม
เขาถามเนี่ยเขาถามมาชิมฝีมือเขาไหม
เออ
ฝีมือใคร
อืม
เค็มเปล่า
มากินของหนูไหมทำเสร็จแล้ว
ไม่เหลือ
มาขี่ม้ากัน อยากได้รถอะ ม้ามันต้องกดตลอด ม้ามันไม่ขี่เอง
เอ้ยแต่ม้ามันเร็วกว่ารถนะ
กัดลิ้นตัวเองเป็นแผลเนี่ย
ไม่ต้องเขิน แล้วไปท้าทายเลโซนปะ
เนี่ยบิ๊กฟุต
เอาจอแดงไปเอาจอแดงไป
อืมเดซโซนโบบะเลย
ทำไมรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วใจคอไม่ค่อยดีเลยวะ นั่นไง
อุ้ย แรงเกินเดซโซนก็ มีตัวมา
มีตัวมา
ยิงเลยกระสุนหมด
อย่าซ้ำนะอย่าซ้ำนะ อย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
โอเคยิงปล่อยแล้วยิงปล่อยแล้ว
มีภารกิจยิงสไนอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย เบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบนเบน เนี่ย
ไหน
บน
มีภารกิจสไนสามตัว
นี่ตรงนี้ เอาเลยทำมัน
อ๋อพี่ยิงเลยเลยพี่ถ้าพี่ยิงตุยแล้วพี่ยิงเลยต้องเป็นยิงคนเดียว เออ
ผมนึกว่าจะรอสาม <laughs> นึกว่าจะรอสาม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็นยิงไว้ตัวหนึ่งอย่าซ้ำนะว่ามีภารกิจสไนเหลืออีกตัวหนึ่ง เป็นห้องลับที่ไม่มีอะไรเลย
เออมันเกลือแต่ว่าห้องรับห้องเนี้ย
จริงโคตรเกลือ ปูนปรุงคูณแฝดก็ไม่มี
เราไปหาไอ้โกดังข้างน้ำดีกว่าปะ
เอารถเราไปด้วย เจอคุณแฝดมาร์คให้ด้วยนะ
นี่ไงรถอีกคันหนึ่ง
ไหนเธอเอารถมาไว้อยู่ไหน
พี่ออสขับไปแล้ว เรามีอีกคันหนึ่ง
นี่ไง
ว้าวได้ระฆังเรียกอูฐด้วย
ไหนเธออยู่ไหนเนี่ย เอาวนมาฝั่งนี้เธอไปฝั่งนู้นอีกแล้ว
สั่งหุ่ยมายัง
ยังไม่เห็นไอ้ส้มเลยไม่เห็นน้องเลย ไหนน้องว่าจะมา2 ทุ่มไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้มีร้านค้าเหรอ
ไม่มีเธอจะไปร้านค้าเหรอ ร้านค้าอยู่บ้านหน้าเดี๋ยวฟาร์มแถวนี้ก่อน
ไม่มีตังค์
มีตังค์เหรอมีบาทเดียวเองอะ
มีอยู่10 บาทมี10 แบงก์อะ อยากได้อะไรกัน วัยรุ่นจะซื้ออะไร
เป็นรุ่นจะซื้ออะไร
กระสุนครับ วัยรุ่นจะซื้อกระสุน
เธอเมายา
เออ คิดเหมือนกันเลยผมก็จะซื้อกระสุนเขียวไม่มีกระสุนเขียว
กระสุนลูกซองผมไม่มีเลย
มี 180 นัดเองเนี่ย
โอ้โหตัวเองมี 180 เขามีอยู่ 60เอง
มี 180 นัดเอง 80นัดเองไม่พอ
เขามีอยู่ 60เองเนี่ย
กระสุนมันต้องแบบ กระสุนมันต้องแบบ300-400พี่มีรถมาอ๋อเบอร์สี่
เพื่อนเอาตังค์มาให้ก็เพื่อนเอาตังค์มาให้
อุ้ย อุ้ย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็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 น
เย็นดีเพื่อนอ๋อขอบคุณครับเพื่อนเอาที่ช่วยตัวเองมาให้
เขาหลอนได้หมดแล้วเนี่ย ที่ชู AD A อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ADN
ADE
ADE ADN เนี่ย
ADR โอ้เพื่อนตังค์ให้59 บาทพี่ไปร้านค้ากัน
เห็นไหมล่ะบอกแล้วเพื่อนเอาให้
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเก็บเงินตามไปอีก
หนูมีกระสุนเขียว240แล้วเนี่ย พี่ฟาร์มยังไงพี่ไม่เจอกระสุนเขียวหนูเจอในโกดังเนี่ย
โอ้โห ยังไม่ได้เข้าไงโกดังฝั่งนู้นนะ
อ๋อ พลาดแล้วไง
ไอเราก็มาฟาร์มอยู่ท่าเรือเฉย ปกติเคยรวยท่าเรือ
พลาดแล้วไง ได้กระสุนลูกซอง
ได้กระสุนอยู่ท่าเรือมาอีก ได้กระสุนท่าเรือมาอีก80อ่ะ
ได้กระสุนลูกซอง
เป่าเต็ม
อ้าวก็ไหนมึงจะไปซื้อกระสุนไง
คูณสามคูณสี่
มาไหม
โอ้ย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 วงมา
แล้วที่นอนหนูอยู่ไหน แล้วให้นอนบนหัว
ไปน้ำไปน้ำไปน้
นะคะลิซ่า อ่ะรอพี่ออสด้วยรอพี่ออสด้วยรอพี่ออส <laughs> มามามา shopping mall ใช่ไหม
ำเติมน้ำมันให้
เดี๋ยวค่อยเติมยังครึ่งแหมไม่ทัน ซื้อของก่อนไหม
น้ำมันเต็มถังอยู่พี่
อืมทำไมกระตุก
เติมไปแล้ว
อะไร ลบทิ้งไปเล
เติมร้อยเหลืออีกหนึ่งเก็บมาสอง
ย
ปินก็มีหนึ่ง
โอเคนอนแล้วนะลูกนะ
ไอ้เจ้าอะไรเป็นเจ้าแม็ก50
นี่ไง ลูกซองเนี่ยลูกซองเนี่ย นี่ได้กระสุนแล้ว
49 บาท เราไปรวมตีกับเพื่อนเบอร์สี่
ไม่มีอะไรเลย
โอเค
เอาเพื่อนเบอร์สี่กลับไปอีเวนต์น่ะแสดงว่าไม่มีคน
เป็นเหรียญไอ้นี่อยู่ในรถนะ เอาเหรียญนี้มันใส่ไม่ได้นี่หว่า
ตังเหรอ เก็บไว้เก็บไว้พี่แล้วเราค่อยไปซื้อ กระสุนมี 240 แล้ว
ไม่ใช่ไอ้โทเค็นโทเค็นโทเค็นมีอยู่8อัน
มันมัน มันมัน มันเก็บไม่ได้พี่โยนทิ้งได้เหรอมันโยนทิ้งไม่ได้ ไม่มีสักเหรียญเลยโทเทม
ไอ้ส้มมาแล้วนะเนาะ
พี่มาถามเฉย
พอดีนะเดี๋ยวเอาส้มเข้ามาเต็มพอดี
กินข้าวกัน เปล่า
ก็ยังไม่หิวจะให้กินข้าวยังไงิก่อน
ก็กินไปส
ข้าวเรียบร้อย
เอาก็คนไม่หิวอะดูดิมันจะบังคับให้กินนะ
ก็ไม่หิวไงพี่ออสบอกไปสิเออ
มันบังคับให้กินน่ะ บ้าบอ เอาไปปล่อยวัดแม่งเลย ทำไมต้องหงุดหงิดด้วย
นั่นได้ไปกินข้าวก่อนค่อยกินต่อ
ก็คนยังไม่หิวจะให้กินข้าวก่อนอะไร ห้ามหัวร้อนดิเดี๋ยวลูกออกมาขี้โวยวาย
อืม
ยอมรับกินข้าวก็พี่
เอะอะร้องเอะอะร้องไม่ไหวนะพี่ออส
เออ จะได้เอาไปปล่อยไว้บ้านนอกนะ
เอะอะร้องเอะอะร้องอ่ะ
มาร้องอยู่
เออ
ถ้ามาร้องอยู่เนี่ยเขาข้างห้องเขาจะกระทืบหน้าเอานะ
ทางห้องเขาจะบอกเอากลับไปเลี้ยงบ้านเถอะไม่ไหวแล้วไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย
แค่กินข้าวพร้อมพี่
มาเพื่อนขึ้นรถ
เพื่อนไปด้วยกันเปล่า
เพื่อนไปด้วยป่ะเพื่อน
รถน้ำมันหมดหรือเปล่า
มา ไปไป
เพื่อนชื่ออะไรเนี่ยซุปเปอร์มูน
ซุปเปอร์มูน
แอ้ว
ออกมาเอะอะมาเทิงร้องไม่หยุดไม่หย่อนเอาไปปล่อยไว้บ้านนอกนะ
นี่นะ
ข้างห้องต้องแบบมานั่งคุยบอกขอร้องเอากลับบ้านเถอะ <laughs> แล้วมันจะเป็นเวลาด้วยนะมันจะพอถึงเวลาปุ๊บร้องถึงเวลาปุ๊บร้องอย่างเงี้ยเออ
นั่นน่ะดิ
กลางวันไม่เท่าไหร่พี่ออสแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยเออ ต้องไปเจรจากับข้างบ้านด้วยนะแบบเออ เสียงเด็กร้องหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
มันข้ามน้ำตรงไหนได้วะเนี่ย
กับรถขับรถไหวปะเนี่ย นู้นไหนข้างหน้านู้น
อยู่
ไง
โอ้ยพี่
Watch out!
ไปอีกนู่นน่ะ
ทำไม
ข้างหน้า
ไปนู่นน่ะ
Marked a location.
ข้างหน้า ขับ
เดี๋ยว
ไปนู่นน่ะ
ไหวไหม
เปลี่ยน
ไปนู่นน่ะ
หน่อยเปลี่ยนหน่อยหน้าจอมันแบ่งไปสองตอนได้ไงไม่รู้อะ
มาดิ
เธอก็ลงรถดิเอออ่ะขึ้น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 
ปุ่มมันไม่เจอแล้วหาปุ่มมันไม่เจอแล้ว มันแบ่งเป็นหน้าจอสองตอนได้ไงไม่รู้อะ
หน้าจอส่งต่อจะยังไม่เจอเจอใจโลกับหัวนี่จะ ว้าวุ่นเลย
ไม่เล่นอยู่ขับอยู่แม่งเป็นหน้าจอสองหน้าจอเฉยเลย
พี่เราไปส่องอีเวนต์ไหม
เราไปไหนแล้ว
เราไปส่องอีเวนต์ไหม เราไปอยู่บนเขาส่องอีเวนต์ไหม
เอาเสานี้เนาะ
เออเขานี่แหละ ใช่มันมีสไน
Attack the mark.
ข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัว ข้างหน้ามีตัว โอ้ยมาถูกที่กันด้วย
ลิงก็เข้ามาแล้วเข้ามาเป็นลิงแล้ว
เออให้ส้มไปกับพี่ลิงก็ได้ส้มเล่นกับพี่ลิงเลย
นี่คูณแปดเธออยู่ในศพเนี่ย
เธอซื้อคูณหกยัง
Marked an enemy's death crate.
คูณหกเขาไม่ได้เล่น ไม่มีปืนเล่น
เขามีคูณหกออกไหม
เฮ้ยมีตัว ยิง
Watch out!
ไม่เอาไม่เอาเขาเล่นฟาร์มัสอยู่
เขายิง airdrop เขายิง airdrop
อุ้ยอุ้ยพี่พี่เธอ
มีคนยิง flare
Watch out!
โอเคโอเค เบนเอามันเบนเอามัน เบนเอามัน
แต่วะ
เบนเอามัน
เธออย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
เอามันเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Watch out!
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอามันเอามัน
เออ
เดี๋ยวยิงเรียกให้ยิงเรียกให้
I got supplies.
ต้อง
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ต้อง
เพื่อนเจอพี 90
ต้องยิงล่อมันน่ะ
สามตัวแล้ว มีสามตัวแล้ว
ต้องยิงล่อมันน่ะ
ได้สามตัวแล้วครบแล้ว
ไอ้ตรงร้านค้าข้างบนน่ะมีคนยิง flare นะเบน
นั่นไงข้างหลังเราพี่
เฮ้ย ข้างหลังมาข้างหลังมา เดี๋ยวเอารถไปแอบไว้ข้างหลังก่อน ในอีเวนต์มีสองชีวิต
เพื่อนเปล่าเพื่อนกับพี่
ใช่ ไอ้ตรงร้านค้าบนเขาอ่ะมีคนยิง flare กันนะ
เจอแล้วพี่ขี่ม้ามา ม้ามาตัวหนึ่ง
Watch out!
ไหนวะ
ลงบ้านลงบ้าน อยู่บ้านพี่บ้านตัวหนึ่ง
สองตัว
บ้านตัวเดียว
Watch out!
ระวังระวังไอ้ที่ที่ยิง flare มันหลอยหลังเรานะ ไอ้ที่ที่ยิง flare มันอยู่ตรงเนี้ยตรง mark ผมอะ
ตายเลย โอ้อีนี่แหละยิงเขาบนอีเวนต์เนี่ยอีคาคุโชเนี่ย
ไม่รู้ตายแล้ว ยิงตายแล้ว
ไอ้แล้วห้องลับมันเปิดกันหรือยังเนี่ย
ประตูเปิดยังกับพี่ลงไปชั้นหนึ่งดิ
ว้าวประตูยังไม่เปิดมามามาเด็กๆอุ้ย
มีที่ช่วยตัวเองแล้วไง
เฮ้ยมันเปิดไปแล้วนี่หว่า
กระสุนเขียวยังเยอะแยะอยู่เลยนะศพเนี่ย
มีหมวกสามมีแม็ก 50
มีที่ช่วยตัวเองด้วย
โอ้ย 200นัด
มีหมวกสาม
เอ้ย มีที่ชุบตัวเองด้วยในศพเนี่ย
ได้แล้ว
เนี่ยศพเนี่ย
มีใครเล่น คูณ หกไหมพี่ออสเอา
Marked an enemy's death crate.
คูณหกไหม
ได้แล้วในศพนี้มีคูณหกเก็บมาแล้ว
เอา เก็บให้ด้วย
มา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  บินจะใช้คูณแปดละ
โอ้ยของแต่ง M4 เพียบเลยนะ
M4 ยังไม่มีเลยพี่ ตื่นสกายอยู่
เอาเธอมาเอาเขานี่มาเธอมาหาเขานี่มาเธออยู่ไหนวะ
ไม่เอาเล่น
เนี่ย
เขาเล่น
นี่
Watch out!
ในนี้
เล่น
เขาจะเล่น
ก็มีในนี้ก็มี
สกาย
เขา
ในนี้
เขาจะเล่นฟาร์มัส
ในนี้ก็มี
วงมาแล้ววงมาแล้ววงมาแล้ว
เอาฟาร์มัสยิงล่วงอ่ะ
รถเราอยู่ไหน พี่ออสวงนี้เจ็บแล้วนะ เราต้องไปหาที่เล่นแล้วพี่
โอเค ตรงนี้มีตัวไง
ตัวไหน ยิงเลยพี่ สวย
ไปเลยเดี๋ยวตามไปมีรถอยู่
Marked a location. Marked a location.
ใครมาร์ค
มือมันไปโดน ปุ่มมันใกล้กัน แล้วเพื่อนเบอร์สามไอ้เพื่อน เบอร์สามอ๋อพี่ออนมีรถโอเค
เพื่อนเพื่อนเพื่อนขี่อูฐแล้ว
ระวังนะข้างหน้ามันมีตัวยิง flare นะตอนนั้นนะ มันมี flare กันอยู่ตอนนั้นนะ
พี่ออสเอารถมารับเบอร์สี่ได้นะ
โอเคโอเคเติมน้ำมันรถแป๊บนึง
เธอมีฟิตฟู้ดอะ บนบ้านมีรถอะ พี่เธอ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 
Watch out!
โน่น โน่นโน่นโน่นจอดไหม
Watch out!
เราเล่นตรงไหนได้วะเนี่ย
มีรถมา เธอมีรถมา ข้างหลังมีรถมา
มาเล่นซ้ายดีกว่าเบน เบนมาเล่นซ้าย
Attack the mark. Attack the mark.
โอเค
มี
มี
Attack the mark.
ปักกี้มาข้างหลัง
รถไปแล้ว ยิงมันเพื่อนเอามัน รถมันจะแตกแล้ว สองตัวนะ เราต้องหาที่เล่นก่อนละ
เธอมาขึ้นรถ
เฮ้ยมันมีที่ชุบมันมีที่ชุบมันมีที่ชุบ
ไหน
กำลังตามกำลังตาม
Watch out!
ตรงเนี้ย มันมีที่ชุบไอตัวขับ buggy เมื่อกี้เนี่ยมันมีที่ชุบ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตัว
เจ็บนะมันจะทันไหมวงเจ็บเธอ วงเจ็บวงเจ็บขึ้นรถก่อน
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
เออ ให้มันชุบไปมันชุบทันอ่ะ
มันชุบไม่ทันหรอก
มันชุบไปแล้วพี่มันเข้าวงไปแล้ว
เข้าวงเพื่อน
จะไปริมเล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 
ดูเลือดดิ
โอเค ไปอยู่ซ้ายมีนะ
หลังมาพี่ออส
เฮ้ยข้างหลังมา เฮ้ย
เบอร์สี่ได้ไหม
เฮ้ย
เขามีที่ช่วยตัวเองพี่
สมองใครแล้วสมองใครแล้วสมองใครเพื่อนแล้ว
บนเขาบนเขาเห็นแล้ว
Help!
โอ้โหเฮ้ย มึงยิงโดนกูได้ไงวะเนี่ย
ผมเว้ย
มึงยิงโดนกูได้ไงวะเนี่ย
มันจะ
บน เขานี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีสโคปว่ะ
ต้องอ้อม หนู พี่มาเอาคูณหกกับหนูมาหนูยังไม่ได้ให้ใช่ไหม
Attack the mark. Attack the mark.
ยังยังยัง
พี่ออสอีกคูณหกนี่นี่หนูทิ้งนี่นะ
โอเคโอเค
ทิ้งไว้นะตรงนี้
I got supplies.
เดี๋ยวหนูลงบ้านก่อน
Defend the mark. Attack the mark. Attack the mark.
ข้างหน้ามีเหลืองแล้ว
Help!
อุ้ย ตายห่าละ
ตรงไหนวะ
หลังเบอร์สี่ยิงแล้ว
นี่ตรงไหนวะ เหลือริมทะเลอะริมทะเลฝั่งเนี้ย
Watch out!
โอ้ยหลบหลบหลบเพื่อนมานี่มานี่มานี่เออ
รถมา
มานี่มานี่ สวยพี่
Awesome.
เอากูรัดมึงเลย กูรัดมึงเลย มีรถมา มีรถมานะข้างหน้า มีรถขึ้นเขา
Help!
ไหนวะมองไม่เห็นตัวมันนะ ไม่เห็นตรงไหนวะ
Attack the mark. Help! Help!
อุ้ยคมเกิน
Watch out!
อย่างตึงอ่ะ
โอ้ย
โอ้เอาก็ยังดีได้บวก20อยู่ แป๊บนึงนะ โอ้ปวดแขน